ก็อยู่ตรงโน้นนะครับ อ่ะ เรียนเชิญนายอำเภอเลยครับ
ตำรวจมา ก็ปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะ
ทั้งหมดเคารพประธาน หัวหน้าวิทยาพัฒน์ มือลงนะครับ ต่อไปก็ขอเข้าสู่พิธีการนะครับ
รัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 โดยมีนโยบายด้านความมั่นคงภายใน และความปลอดภัยในพื้นที่ของประเทศ รวมทั้งสนับสนุนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม เพื่อช่วยเหลือประชาชนระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพล ในการนี้กระทรวงมหาดไทย โดยให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์ใน 6 เรื่อง ได้แก่ 1. ยาเสพติด ปฏิบัติการร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ เพื่อบูรณาการผลการดำเนินงาน แจ้งข่าวสาร เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ อำเภอเชียงขวัญจึงได้เปิดปฏิบัติงานผิดกฎหมาย สถานบริการและสถานบันเทิง และดำเนินการตามกฎหมายอย่างอิทธิพลในพื้นที่อำเภอเชียงขวัญ และทำพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
เชียงขวัญ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พิธีปล่อยแถว Kick off ตามนโยบายการจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อำเภอเชียงขวัญในวันนี้ครับ ตามคำกล่าวรายงานของท่านปลัดอาวุโสนะครับ ก็รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ได้มีนโยบายในการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพล จึงได้สั่งการให้ทุกจังหวัดจัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษระดับจังหวัดและระดับอำเภอ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมกับศูนย์กฎหมาย ตรวจตราหาข่าวและดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดสำหรับผู้ที่ฝ่า ซึ่งได้แก่ 1 เรื่องยาเสพติด 2 เรื่องการค้ามนุษย์ การติดตามและเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ และ 6 สถานบริการและสถานบันเทิง ซึ่งในบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมจัดระเบียบสังคม ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ข้าพเจ้าผมก็ขอให้ทุกคนที่มาปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้นะครับ ได้ศึกษาทำความเข้าใจในระเบียบกฎหมาย ตลอดจนของเราก็เป็นภารกิจช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ของจังหวัดก็คงจะประมาณ 1 ทุ่มก็คงจะออกตรวจตรานะครับ สิ่งผิดกฎหมาย ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะครับ ก็คิดว่านะครับ ในแต่ละพื้นที่หมู่บ้านตำบลก็จะมีการประเพณีทอดกฐินในพื้นที่ก็จะมีมหรสพเรามาในด้านบวกบ้างในด้านลบบ้างนะสมควรแล้ว ผมขอเปิดปฏิบัติการ Kick off ตามนโยบายจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อำเภอเชียงขวัญ ณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลประธาน หัวหน้าวิทยาฮัด ลงลงนะครับ ลำดับถัดไปนะครับก็